ภาคการเกษตรหรือในหมู่บ้านชุมชนของเราว่าเราจะไม่จุดไม่เผานะครับ
รณรงค์เนาะรณรงค์ไม่เผาทุกชนิดเลยนะตอนนี้นะครับซึ่งเป็นนโยบายของทาง รัฐบาลนะครับบอกว่าห้ามเผาในที่โล่งแจ้งห้ามเผาขยะทุกอย่างผิดกฎหมายเนาะก็ฝากบอก ในครอบครัวหรือว่าคนที่รู้จักเนาะนะครับก็ตรงนี้เป็นเกี่ยวกับ PM 2.5 เนาะนะครับ ขอบคุณมากครับ
อยู่ดีๆไม่ชอบอ่ะ โมไม่ได้เลย
เผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราเฮ้